มีข่าวอบรมมาฝากพี่น้องประชาชนที่สนใจในเรื่องของการเป็นช่างตัดผมกันแน่
ค่ะ อา
นะฮะผมทรงนี้ที่ผมตัดอยู่นี่ก็เป็นจากฝีมือคนที่ผ่านการอบรมหลักสูตรแบบเดียว้
โอ
กัน
ค่ะ
ถือว่าตัดได้ดีได้สวย มีเทคนิคพอสมควร
อืม ค่ะ
ดังนั้นแล้วคนไหนอยากจะเป็นช่างตัดผมมาฟังทางนี้ครับ โดยทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่สิบ มุกดาหาร ตอนนี้เปิดรับสมัครผู้สนใจเข้ารับการฝึกอบรมนะครับในหลักสูตรช่างแต่งผมบุรุษระดับต้นครับ โดยผู้ที่สนใจนะครับสามารถที่จะตรวจสอบคุณสมบัติกันได้นั่นคือมีอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีสำเร็จการศึกษาภาคบังคับหรือมต้นนะครับมสามกำหนดเปิดรับสมัครตั้งแต่มื้อนี้ฮอด ยี่สิบเจ็ด เมษายนกำหนดฝึกอบรมก็คือ ยี่สิบแปด เมษายนฮอด ยี่สิบหก มิถุนายน รวม สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมง รับจำนวน สิบ คนเท่านั้นนะครับ การอบรมนี้ฟรีบ่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งจะอบรมอยู่ในสถาบัน สอง เดือน และฝึกในสถานประกอบกิจการอีก หนึ่ง เดือน สวัสดิการที่จะได้รับก็คือมีค่าอาหารสำหรับผู้เข้ารับการฝึกอบรมตลอดหลักสูตร มีหอพักสำหรับผู้ที่บ่สะดวกในการเดินทาง
อืม
เพิ่นก็มีที่พักไว้ให้นำนะครับ
ค่ะ
ผู้ที่สนใจอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอกันได้ แคปหน้าจอหรือไปเบิงที่แฟนเพจ Facebook สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่สิบ มุกดาหาร โทรสอบถามกันได้ครับ ศูนย์ เก้า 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 แปด สี่ สาม เก้า แปด ครับ